สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปดวงคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า จอมวางแผนเขากำลังจะวางแผนทำอะไรกับคุณ ส่งผ่านพลังงานของคุณกด subscribe ไลค์แชร์อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพลังงานของคุณและจอมวางแผนคนนั้นกันดีกว่านะคะ วิโก้ราศีกันธาตุดิน เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธนะธาตุน้ำ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ มูนราศีมีนราศีกรกฎ โทรัสราศีพฤษภธาตุดิน แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน ซักซิเทเรสราศีดวงชาวธาตุไฟ เนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกร เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดของคุณนะคะ และเขาคนนั้น มีเลข หก สิบ เก้า สิบห้า แปด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบหก สอง และสามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณวันนี้กันดีกว่านะคะ พลังงานของคนที่มาเจอคลิปเราคลิปนี้นะคะ เป็นไพ่ The Angel นางฟ้า Sincerity Express your sincerity นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ถ้าหากคุณนะคะ มีความต้องการสิ่งใด ขอให้คุณแสดงความต้องการความรู้สึกความคิดของคุณออกมาให้คนอื่นได้เห็นนะคะ เป็นการแสดงออกถึงศักยภาพนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยนะ มันจะทำให้คนอื่นเหมือนเข้าใจในตัวคุณได้นะคะ Choice make the best choice นะคะ จงเลือกหัวข้อที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ หรือว่าหัวข้อที่คุณชอบมากที่สุดนะคะ หรือว่าคนที่คุณชอบที่สุดณตอนนี้เวลานี้ แล้วจะทำให้คุณเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้น Friendship Nurture your relationship นะคะ เป็นพลังงานของมิตรภาพนะคะ สัมพันธภาพที่ดีสำหรับนะคะการมีความเอ่อมีเพื่อนที่ดีนะคะ มีมิตรไมตรีที่ดีนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ตัวคุณอาจจะมีโอกาสที่จะเอ่อเจอเพื่อนนะคะ เพื่อนในอดีตเพื่อนรักนะคะ ก็ได้เช่นกัน Good future invite magic in เป็นพลังงานของคนที่โชคดีนะคะ มีเรื่องของพลังงานของการดึงดูดนะสิ่งดีๆเข้ามานะ ก็ใช้ในเรื่องของความต้องการของคุณนี่แหละ ดึงดูดเอาคนดีๆ เอาสิ่งดีๆเข้ามา Intuition trust your intuition นะคะ ขอให้เชื่อในสัญชาตญาณของคุณเอง เซนส์ของคุณจะบอกว่าสิ่งไหนดีและเหมาะสมสำหรับคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ เรามาดูไพ่ ไพ่ยิปซีนะคะ จะตรวจสอบพลังงานของคนที่มาเจอคลิปเราคลิปนี้ว่าอย่างไรนะ พลังงานของคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ จอมวางแผนเขากำลังจะวางแผนทำอะไรกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่าพลังงานของเราเป็นยังไง นะคะ สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิด ส่งผลอะไรต่อเราแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยวางแผนที่จะทำอะไรกับเรานะคะ พลังงานของคุณเวลานี้ตอนนี้ คนที่มาเจอคลิปเราคลิปนี้นะคะ Queen of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ หาเงินเก่งนะคะ อาจจะทำอาชีพหลายอย่างก็ได้นะคะ แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย เรื่องเงินนะ เรื่องความสำเร็จของตัวเองนะคะ อาจจะเหมือนกับนิ่งๆ หรือว่าไม่ได้สนใจสิ่งแวดล้อม หรือว่าอยู่ใน safe zone ของตัวเองก่อนนะคะ มีการที่เหมือนกับ เอ่อ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการถ่ายเท เอ่อ ความคิดความรู้สึกอะไรบางอย่าง เป็นการที่แบบพัฒนาเยียวยาความรู้สึกความเจ็บปวด นะคะ หรือว่าเหตุการณ์ที่มันทำให้ตัวคุณเหมือนเครียดนะ หรือว่าเหมือนกับว่าอะไรที่มันทำให้ขัดขวางความสำเร็จของคุณเนี่ย คุณเหมือนกับกำลังที่จะปล่อยผ่าน กำลังที่จะไม่คิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นแล้วนะคะ จะมาโฟกัสที่ตัวเองและจะมาโฟกัสในเรื่องของการเงิน แล้วก็ความสำเร็จของตัวเองแล้วนะคะ ปัญหาคือมันแก้ไม่ได้แล้วแหละ มันเหมือนกับเป็นเรื่องราวอดีตอะนะ แล้วมันก็เกิดซ้ำๆนะคะ แล้วบางทีมันก็เกิดมาจากปัญหาของบุคคลอื่นด้วยนะ ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับตัวคุณน่ะนะคะ ก็เลยทำให้ตัวคุณเหมือนมาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ คือการที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นนะ ให้ทำแบบนี้ทำแบบนั้น อย่างที่ใจเราต้องการมันทำไม่ได้ไง แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราด้วยตัวเราเองได้อะ ด้วยการเงิน ด้วยความมั่นคงในชีวิตนะคะ บางท่านนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการจบจาก เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนที่อาศัย เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนความรู้สึกนะ พัฒยา พัฒนาสัญชาตญาณ หรือว่าความคิด อะไรบางอย่างอะ ให้มันเหมือนกับว่าเรียกว่าการที่ healing ตัวเองด้วยนะคะ การพัฒนาเหมือนกับพัฒนาจิตวิญญาณด้านความรู้สึกของตัวเอง ให้มันสูงยิ่งกว่าพลังงานลบณตอนนี้เวลานี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับกลับมารักตัวเองด้วย ความรักความคิดถึงความผูกพันกับอะไรบางอย่างนะ เมื่อมันสูญเสียไปแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเหมือนกับบังคับให้มันกลับมาอยู่ในมือของเราได้นะคะ ฉะนั้นเส้นทางที่คุณจะเดินไปเนี่ย มันเหมือนกับเป็นเส้นทางที่คุณต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่แล้วแหละนะคะ พลังงานคุณเหมือน เอ่อ ฮีลลิ่ง เยียวยาตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่เหมือนพัฒนาจิตวิญญาณด้านความรู้สึกนะคะ พัฒนาในเรื่องของการฝึกจิต การนั่งสมาธินะ การเข้าฌาน นะคะต่างๆด้วยนะคะ เหมือนกับเรียนรู้แล้วว่าสัจธรรมของชีวิตมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาให้มันสูงมากขึ้นอีก เพื่อที่จะหลุดพ้นนะในความทุกข์หรือว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการที่ฝึกขั้นต้นอยู่ในบางคนบางท่าน หรือว่าไปในญาณชั้นสามแล้วนะคะ ขั้นที่สามแล้วคือมีในเรื่องของดวงตาที่สาม แล้วก็มีสัมผัสเซนส์นะ รับรู้นะถึงพลังงานบุคคลรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะ เป็นพลังงานของเอ่อคนที่ชอบนั่งสมาธินะคะ ชอบอยู่ ชอบอยู่คนเดียว หรือว่าฝึกในเรื่องของสมาธิด้วยก็ได้นะคะ บางท่านก็เป็นหมอดูนะ ครูบาอาจารย์นะคะ ซึ่งอาจจะกำลังศึกษาอยู่ณตอนนี้เวลานี้นะคะ เรามาดูซิว่าในเมื่อคุณเหมือนกับอาจจะเบรกนะ เรื่องราวเหตุการณ์บุคคลรอบข้างปัญหาต่างๆนะคะ อาจจะหยุดไว้ก่อนนะ เพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะมาโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การเก็บเงิน การสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองเนี่ยนะคะ มีใครนะกำลังวางแผนนะทำอะไรกับคุณนะคะ มีพลังงานของใครไหมที่คิดวางแผนจะทำอะไรกับคุณนะคะ ตรวจสอบพลังงานบุคคลรอบข้างหน่อยซิ ในเมื่อเราอยู่ใน safe zone ของเราอะเนาะ เราอยู่ในที่สว่างก็ได้นะคะ เราอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ย เราไม่ได้สนใจใครใช่ไหม มีใครไหมที่กำลังวางแผนจะทำอะไรกับคุณอยู่นะคะ มาดูกันว่าพลังงานนะ คนที่วางแผนจะทำอะไรกับคุณเนี่ยนะคะ เขาเป็นใคร พลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครคะ ขออนุญาตนะคะ ตรวจสอบพลังงาน ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาเป็นใคร เขาวางแผนทำอะไรกับคุณ เป็นพลังงานของคนเก่าๆได้นะคะ เป็นพลังงานของหนุ่มน้อยนะคะ หรือว่าสาวน้อย อดีต ความสัมพันธ์เก่า เพื่อนเก่านะคะ หรือว่าคนรักเก่านะ ที่มันเหมือนกับตัวคุณกับตัวเขาน่าที่จะมีความผูกพันกันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่านะคะ ที่เขาเหมือนกับว่าตอนนี้คุณอาจจะเงียบๆ หรือว่าคุณอาจจะโฟกัสที่ตัวเอง คุณสนใจแต่เรื่องราวของตัวเอง แต่คนคนนี้ดันมีความคิดถึงคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ ซึ่งเขาคิดถึงคุณ คิดถึงช่วงวันเวลาที่คุณกับเขาทำงานร่วมกันคุยกัน หรือว่ามีเหตุการณ์ดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเขาได้รับนะคะ คำพูดหรือว่าการช่วยเหลือจากคุณ น้ำจิตน้ำใจจากคุณด้วยก็ได้ หรือว่าความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้กับเขานะคะ มองเป็นสองรูปแบบคือเพื่อนนะ ที่ทำงานเก่านะคะ เพื่อนสมัยอดีตอะ สมัยเรียนก็ได้ แล้วก็เพื่อนที่แบบเหมือนเป็นคนแอบรักคุณด้วยก็ได้นะคะ พลังงานของหนุ่มน้อยคนทางไกลนะ คนคุย เอ่อ เรียกว่าเคยคุยเคยแชทกันนี่แหละนะ เป็นพลังงานของคนแอบรักด้วย คือคนคนนี้นะที่เขาเหมือนคิดถึง นะคิดถึงวันเวลาอดีตเก่าๆ คือเขาไม่รู้ว่าเออทำไมเขาถึงคิดถึงคุณเนี่ย มันสับสนไปหมดเลย พลังงานของคนแอบรัก นะ แอบรู้สึกดีกับคุณเนี่ย แล้วก็คิดถึงเออคุณมีความเก่ง คุณมีความรู้ มีความสามารถ คุณฉลาด แล้วก็คิดถึงนะในช่วงเวลาที่คุณเหมือนกับขยันน่ะ คือทำงานแล้วก็เหมือนกับขยันคนเดียวเก่งอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะ เพื่อนร่วมงานนะคะ มีความชื่นชม แล้วก็คิดถึงในช่วงเวลาที่แบบมีคุณอยู่แล้วคุณช่วยเหลือทุกอย่างเลยก็ได้ แล้วก็คิดถึงเออคุณมีโชคลาภด้วยอ่ะ ประมาณเนี้ย คือเขาคิดว่าตัวคุณเนี่ยโอ้โหคงไปได้ดีแล้วแหละมั้ง โฟกัสที่ตัวเองนะคะ แล้วก็คงประสบความสำเร็จแล้วแหละนะคะ สิ่งที่เขาคิดตรงนี้มันเหมือนกับว่า คิดถึงคุณไง นะ คิดถึงแบบเรื่องราวดีๆที่คุณนะคะ เหมือนกับว่ามีคุณแล้วเขามีความสุขอะประมาณนี้นะ พลังงานของคนคนนี้ นะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่า คนคนนี้นะคะ เขาวางแผนคิดจะทำอะไรกับคุณ The Moon คิดถึงอะนะคะ คิดถึงวันเวลาอดีตเก่าๆ ถ้าหากคุณกับเขาเป็นเพื่อนกัน เขาบอกว่าโอ้อดีตเนี่ยคือแบบ ประมาณที่เวลามีคุณคุยเนี่ย เขามีความสุขมากเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเหมือนกับว่าคุยกับเขาที่ทำงาน หรือว่าคุยกับเขาแบบประมาณหยอกล้อ หรือว่ากวนๆเนี่ย อารมณ์เนี่ย คือเหมือนไปไหนหรือว่าทำอะไรด้วยกันเนี่ย ทำงานด้วยกัน เขาจะมีความสุขมากเลยอ่ะ เขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่เอ่อพูดจาเก่งอ่ะนะคะ ฉอล้อเก่ง คุยสนุกนะ มีเรื่องมาคุยตลอดเวลาเลย คุยโน่นคุยนี่ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความรู้ด้วย มีความเก่ง มีความสามารถด้วยนะคะ คุยกับคุณไม่เบื่อ คือเขาไม่คุยคนอื่นนะ เขาคุยกับคุณแล้วเขาสนุก เขามีเรื่องราวอะไรเขาก็ปรึกษาคุณเนี่ยนะ แต่ตอนนี้พอไม่มีคุณแล้วมันเศร้าอ่ะ มันเหงา มันเหงาไปเลยนะคะ มันประมาณที่แบบแห้งเหี่ยวเฉาตายนะ โศกเศร้าโศกาอาดูรอยู่คนเดียว ก็อาจจะเหมือนกับว่าคนคนนี้ไม่ได้สนิทกับใคร ไม่ได้คิดถึงใครเป็นพิเศษ มีคุณสนิทกับเขาเป็นคนเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็อีกพลังงานหนึ่งนะ เป็นพลังงานของหนุ่มน้อยคนทางไกล นะ ที่เคยเหมือนกับว่าคุณกับเขาเคยคุยกันเนาะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เออ เขาไม่ ไม่เชื่อเลย ไม่คิดเลย ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าคุณน่ะจะทำให้เขารู้สึกดีชอบสนใจอะไรประมาณเนี้ย เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับเพิ่งมารู้หัวใจตัวเองเลย ว่าเขาชอบคุณนะคะ พลังงานของผู้ชายหรือว่าเพศตรงข้ามของคุณนี่แหละ ส่วนพลังงานของผู้หญิงคือเป็นคนที่แบบเหมือนเขาคุยกับคนอื่นไม่ได้ไง เขาคุยได้เฉพาะกับคุณ หรือว่ามีปัญหาอะไรเขามักที่จะมาปรึกษาคุณอะไรเงี้ย พอไม่มีคุณแล้วเขาก็นั่งเงียบนั่งหน้าบึ้งอยู่คนเดียวนะคะ นั่งเครียดอยู่คนเดียวประมาณเนี้ย ทำงานไม่มีความสุขนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่แบบเออโดดเด่นก็คือพลังงานของ ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเพศตรงข้ามของคุณเนี่ยที่เขาเหมือนประมาณที่ สนใจคุณชอบคุณรู้สึกว่าตอนนี้นะหัวใจของเขาเนี่ยเรียกร้องหาคุณเป็นพิเศษนะคะไม่ได้คิดถึงอย่างเดียวนะแล้วก็วางแผนด้วยคิดจะทำอะไรกับคุณด้วยแหละนะคะผู้หญิงผู้ชายคนนี้เรามาดูกัน พลังงานของเขาวันนี้เขาคิดจะทำอะไรกับคุณคะ อืม บอกความในใจสิ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาอาจจะเหมือนว่าทำเป็นไม่สนใจใยดีคุณใช่ไหม ทำเป็นเหมือนกับว่าไม่อยากจะคุยกับคุณนะคะทำเป็นเหมือนกับไม่ใส่ใจคุณตอนนั้นน่ะก็เขาไม่พร้อมนะคะเขาผิดหวังนะอกหักเสียใจมานะคะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนประมาณที่แบบเหมือนมาเจอคุณในช่วงเวลาที่มันไม่พร้อมไงนะก็เลยรู้สึกว่าเออปฏิเสธนะน่าจะที่จะ ปฏิเสธคุณอะไม่สนใจคุณประมาณเนี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าคิดว่าตัวคุณเนี่ยคงจะไม่ใส่ใจคงจะไม่โกรธอะไรเขามั้งอารมณ์ที่เหมือนเขาคิดว่าตัวเขาจะกลับไปคืนดีกับความสัมพันธ์เก่าที่เขามีปัญหาไงพอเหมือนคุณเข้ามาในช่วงเวลานั้นปฏิเสธคุณซะงั้นแล้วก็รู้สึกว่า นะคุณคือเหมือนกับอาจจะเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่เขาแอบคุยกับคุณก็ได้นะ แอบคุยกับคุณแล้วก็เหมือนไม่เปิดเผยไม่ได้บอกใครแอบแชท ก็ได้นะคะแต่ดันนะพอเหมือนกับว่าพอเขาทำใจได้แล้วเริ่มมีความรู้สึกที่แบบเหมือนเออทบทวนเหตุการณ์เรื่องราวในอดีตเนี่ย นะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนะคะรู้สึกคิดถึงคุณขึ้นมาทันทีนะรู้สึกว่าเออคุณก็น่าที่จะ เป็นคนที่เหมือนกับเออ เป็นคนที่เขาจะเลือกเป็นแฟนใหม่ได้นะอารมณ์เนี้ยคุณก็มีคุณสมบัติอยู่นะประมาณที่เขาก็ชอบคุณอยู่นิดนึงนะคะคืออารมณ์ของผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะเพศตรงข้ามคุณเนี่ยที่เขาแอบรักแอบชอบคุณตอนแรกเขารู้สึกไม่ชอบคุณเลยไม่สนใจคุณเลยคุณไม่สเปคเลยนะคะแล้วคุณก็เข้าไปในช่วงเวลาที่แบบเขาหงุดหงิด นะคะเขาอกหักเขาผิดหวังเขาเสียใจ แล้วก็นะคะยังไม่เหมือนไม่แคร์คุณเท่าไหร่ประมาณเนี้ยนะคะก็เลยมีการปฏิเสธคุณนะไม่สนใจใยดีคุณแต่นี่ได้ในใจลึกๆแล้วเขาชอบคุณอยู่นะคะเขามีใจให้กับคุณอยู่เผอิญว่าคุณเข้าไปในช่วงเวลาที่แบบคิดไม่ได้ นะคะคนนี้ยังคิดไม่ได้เลยว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์อดีตเก่าเนี่ยคือเหมือนกับหัวเสียอยู่กับคนเก่าไงคือคุยกันไม่รู้เรื่องเคลียร์กันตกลงกันไม่เข้าใจ นะจะกลับไปก็ไม่รู้จะยังไงนะคะก็เลยเหมือนกับเห็นคุณนะคะประมาณที่แบบว่านะคะเอามือปัดเอามือไล่อะเหมือนแมลงหวี่แมลงวันประมาณเนี้ยเหมือนรำคาญคุณโดยที่ไม่ทันคิดว่าตัวเองก็เผลอนะแอบรักแอบสนใจคุณเข้ามาตั้งแต่วันนั้นเลย นะคุณไปเจอเขาตั้งแต่ครั้งแรกเลยครั้งแรกที่คุยกัน ครั้งแรกที่สานสัมพันธ์กันครั้งแรกที่แบบมีการแชทกันเนาะมันก็มีความรู้สึกที่แบบเขาอยากจะคุยกับคุณมากกว่านี้ อยากจะจริงจังมากกว่านี้เป็นพิเศษนะคะทั้งทั้งที่มันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังไม่เคลียร์เนาะยังไม่เคลียร์คนเก่าเลยนะคะยังเหมือนกับว่ายังรู้สึกดีกับคนเก่าอยู่แต่ด้วยความที่นะคะการที่คุณเหมือนกับเข้าไปในช่วงเวลาที่เขายังไม่พร้อมอะนะคะก็เลยปฏิเสธคุณไปนะคะในช่วงเวลาที่อาจปฏิเสธคุณไปแล้วก็เหมือนกับ จะไปเคลียร์กับคนเก่าเนี่ยนะคะไอ้คนเก่าก็ดันคุยไม่รู้เรื่องอีกนะเป็นช่วงที่แบบช่วงเวลาที่เขากำลังคิดนะมองหาคนใหม่มองหาความสัมพันธ์ใหม่ที่จะมาทดแทนคนเก่านะคะเขาก็ไปคุยกับคนโน้นทีกับคนนี้ทีนะในช่วงเวลาที่เหมือนกับปฏิเสธคุณนั่นแหละนะคะ แล้ว นะคะคุยกับใครก็ไม่ถูกใจ นะ จนสุดท้ายแล้วอาจจะไม่เหลือใครเลยก็ได้คนคนนี้ก็เลยคิดวางแผนนะคิดถึงคุณขึ้นมาทันทีเอ๊ะนะคะมาทักนะมาส่องมาดูคุณหน่อยซิเออนะคะเคยคุยกันเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะก็เลยกลับมาส่องกลับมาดูอ้าวนะคะคุณไปไหนซะแล้วล่ะคุณไม่อยู่แล้วนะคะคุณไปโฟกัสที่ตัวเองเนี่ยคุณไปทำงานหาเงินคุณไปพัฒนาตัวเองคุณไปเหมือนกับว่าทิ้งห่างเขาไปเลยอ่ะคือแบบไม่สนใจเขาเลยเขาก็เลยมีความงงๆนะคะเอ๊ะ ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุณเหมือนไปหยอดเขาเหรอคุณไปทำให้เขารู้สึกดีอย่างนั้นเหรออ้าวนะแล้วที่คุยกันมาตลอดเนี่ยในช่วงนั้นตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเขาก็สงสัยนะคะเกิดความสับสนแล้วก็มีการที่แบบ อาจจะไปปรึกษานะคะเพื่อนของคุณเพื่อนของเขานะคนที่เขารู้จักคุณนี่แหละหรือแม้กระทั่งการส่องด้วยนะเอออาจจะมีโซเชียลของกันและกันก็ส่องก็ดูนะคะว่าเออคุณเป็นยังไงคุณหายไปไหนคุณไปทำอะไรโอ้หายไปเป็น สามสี่ ปีห้าปีเนี่ยจนแบบเขาเริ่มที่จะโอ้นะคะมันนานเกินไปแล้วเนาะการที่คุณหายไปเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะเนี่ยที่คุณหายไปนานขนาดเนี้ยคุณไม่คุยกับเขาเลยคุณไม่ทักแชทกับเขาเลยคุณเนี่ยไปทำอะไรแล้วเหมือนกับว่าเออเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณด้วยนะคะคุณอาจจะไปโฟกัสที่งานโฟกัสที่เงินของตัวเองโฟกัสที่ความรู้ความสามารถของตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะจนทำให้เขารู้สึกสงสัยอะนะคะแล้วก็วางแผนด้วย การที่คุณนิ่งคุณเฉยเนี่ย การที่คุณเข้ามาคุยกับเขาเนี่ย มันเป็นเหมือนกับคุณ คุณอาจจะมาเหมือนกับว่ามาอ้อยเขาหรือเปล่านะ คุณเหมือนกับมาหยอดเขาหรือเปล่านะคะ แล้วตัวเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่า เฮ้ย คุณเนี่ยเล่นแง่กับเขาแน่เลย คุณต้องเหมือนกับว่ามีคนอื่นคุยอยู่แน่ๆเลย หรือว่าคุณผิดใจกับแฟนของคุณหรือเปล่านะ คุณทะเลาะกับแฟนของคุณหรือเปล่าประมาณเนี้ย มีความสงสัยนะ ก็เลยอยากรู้อยากเห็น ก็เลยตามติดชีวิตของคุณเลยนะคะ ถามทั้งเพื่อนที่รู้จักกับคุณ แล้วก็นะ คนที่เหมือนกับว่า เออ นะ เป็นเพื่อนในโซเชียลด้วยก็ได้นะคะ เหมือนส่องเหมือนดูอ่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็รู้ความจริงว่า เฮ้ย คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณไปพัฒนาตัวเองแล้ว คุณสวยขึ้น คุณดูดีขึ้นเนี่ย มันต้องเกิดอะไรขึ้นกับคุณแน่ๆเลย ที่ผ่านมาเนี่ย ที่คุณมาหยอดมาออดมาอ้อนเขาเนี่ย ที่คุณมาคุยกับเขาเนี่ย คือคุณมาหยอดเขาเหรอ คุณมาเหมือนกับว่ามาโปรยเสน่ห์มาหว่านเสน่ห์ มาทดลองวิชากับเขาเหรอ อารมณ์นี้นะ จนทำให้คนคนนี้นะคะ เลยคิดจะทำอะไรบางอย่างแล้วแหละ ว่าเฮ้ยมันไม่ได้การแล้วเนี่ย การที่เขาหายไปเนี่ย การที่เขาแบบไปสนใจคนอื่นเนี่ย ไปสนใจชีวิตของคนอื่น ไปคุยกับคนอื่นเนี่ย มันทำให้เปิดโอกาสให้ตัวคุณเนี่ยไปโปรยเสน่ห์ ไปพัฒนาตัวเองนะ เขาชะล่าใจเกินไปที่เห็นคุณแบบประมาณที่นะคะ คุณนะเงียบหายไปนะ คุณเหมือนซุ่มทำอะไรอยู่นะคะ ที่ไหนได้มันเป็นแผนการของคุณมากกว่าที่จะเหมือนกับไปหยอดเขานั่นเองนะคะ เขาเพิ่งมารู้นะเนี่ย ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เหมือนอ้อยเขานะ วางแผนเหมือนอยากจะให้เขาสนใจ แล้วก็การที่คุณหายไปพัฒนาตัวเอง ไปสนใจชีวิตตัวเองเนี่ย มันเหมือนกับว่า เฮ้ย จริงๆแล้วคุณไม่ได้สนใจเขาตั้งแต่แรกแล้วเหรอ นะ อารมณ์ที่แบบคนคนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าสับสนนะ แล้วก็ส่อง แล้วก็ติดตามชีวิตของคุณด้วยว่า โอ๊ย คุณไม่ได้ชอบเขานี่หว่า นะ เพิ่งมารู้ความจริง คุณไม่ได้สนใจเขานี่นะ คนคนนี้นะคะ วางแผนจะทำอะไรกับคุณคะ คือมัน มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกอะที่ผ่านมานะคะ เขามีความสงสัยไง เขา เขายังคิดไม่ออกเลยว่าการที่เขามาส่องมาดูคุณเนี่ยนะ เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะทำอะไรกับคุณ มาดูซิว่าแผนการที่เขาจะทำกับคุณซิ อือหือ ทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่ทำอะไรเลยเนาะ ส่องดูนะคะ ส่องดูพฤติกรรมของคุณนะ ในพื้นที่ของเขา ใน safe zone ของเขา แล้วก็คิดเอาเอง คิดเองเออเองมาตลอดนะคะ ว่าคุณเนี่ยคงจะเหมือนกับไม่เปิดใจให้ใครแล้วมั้ง ไม่สนใจเขาแล้วแหละ เออ สนใจแต่ชีวิตตัวเอง ทำงานหาเงิน แล้วก็เหมือนกับว่า เออ นะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเอง คงไม่อยากจะมีความรักหรอกอารมณ์เนี่ยนะคะ ทำให้คนคนนี้เหมือนกับว่า ไม่กล้าเลยอะนะคะ คือไม่กล้าที่จะทักแชทมาคุยกับคุณเลยนะคะ คือเหมือนมันเหมือนกับการแชทการคุยกับคุณเนี่ย บางทีถ้าทักแชทมาคุณอาจจะไม่คุยกับเขาก็ได้ มันก็เลยทำให้คนคนนี้นะคะเสียใจมากๆเลยนะทำอะไรไม่ถูกเลยนะวางแผนอะไรไม่ได้เลยนะคะ มืดฟ้ามัวดินไปเลยอะ่ะ คือทักข้อความก็ไม่กล้า คุยก็ไม่กล้านะคะณช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ไหนได้ คนที่วางแผนคนที่เหมือนกับทำอะไรให้เขาเหมือนกับสนใจเนี่ย คงจะเป็นคุณมากกว่าเนี่ยแหละ ที่คุณแบบเมินเฉยเขานะคะ แล้วเขาก็เพิ่งมารู้ณช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาทิ้งช่วงเวลาหายไปจากคุณนานมากอะ่ะ จนคุณเปลี่ยนไปจนคุณตัดสินใจที่แบบเหมือนหายไปจากเขาทำให้คนคนนี้เหมือนกลายเป็นประมาณที่คนที่ต้องอยู่ในแผนการของคุณเลยอะนะเขาคิดเลยนะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่วางแผนนะคะเอาคืนเขาแน่ๆเลย เอาคืนเขาในช่วงเวลาที่เขาไม่สนใจคุณแน่ๆเลยนะเขาก็ไม่รู้จะทำไงอะมันเหมือนกับว่าคือเขาเข้าใจนะเออแผนการตรงนี้คือเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะนะคะ คือกลายเป็นไอ้บื้อไอ้ทึมไปเลยอะไม่รู้จะทำอะไรคิดไม่ออกเลยนะคะ ดูสิ The Hangman in Reverse คือแบบตอนแรกก็จะคิดออกแหละนะคะคือมันเหมือนกับว่าคือคิดว่าคุณอะคงเป็นของตายของเขา แต่ที่ไหนได้นะคะ พอวันเวลามันผ่านไปนานจนเกินไปจนทำให้เขาคิดไม่ออกเลยว่าเขาจะทำยังไงกับคุณดี <laughs> จะคุยยังไงจะเริ่มยังไง จะสานสัมพันธ์ยังไง เพราะว่าคุณหายไปนานเหลือเกินนะคะ คุณไปพัฒนาตัวเอง คุณไปเหมือนกับไปโฟกัสที่ตัวเองอะนะคะ แล้วจะกลับมารูปแบบไหนมาอ้อนคุณเหรอ แผนการของเขาก็คงจะแบบคือคงที่จะมาขอคำปรึกษาคุณนะในสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าทำงานก็ได้ ถ้าคุณเป็นหมอดูเนี่ย ก็จะมาขอนะคะเป็นลูกดวงของคุณมาขอเป็นที่ปรึกษาของคุณอะไรเงี้ยนะคะ คือเหมือนกับว่ามาใช้ในเรื่องของการงานเนี่ยแหละนะเป็นสื่อกลางในการที่จะมาพูดคุยกับคุณนะคะ คือมันคิดไม่ออกจริงๆ ถามเพื่อนนะคะ เพื่อนสังคมของคุณก็บอกไม่รู้นะคะ ไม่เห็นเปลี่ยนงานออกงานไปแล้วไม่รู้นะโซเชียลก็หายไปไหนไม่รู้ไม่ได้ติดตามอารมณ์เนี้ยคือประมาณพี่แบบว่าคุณอาจจะบล็อกโซเชียลเก่าก็ได้นะคะ แล้วก็เปิดโซเชียลใหม่ขึ้นมาเขาก็ตามหาตามส่องดูคุณตลอดนะติดตามหาคุณตลอดเลยอะนะคะ จนคนนี้นะคิดว่าก็คงจะคุยกับคุณได้เรื่องเดียวนั่นแหละ คือเรื่องงานนะคะ วางแผนอะไรไม่ถูกเลยนะคะ ตอนนี้คือมืดฟ้ามัวดินแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะ เออมาดูซิว่า คนคนนี้เนี่ยนะคะ คิดจะทำอะไรไหมทำอะไรได้ไหม คิดออกไหมนะคะ ว่าต้องทำยังไงกับคุณต้องวางแผนยังไงนะคะ น่าจะเป็นคนที่แบบเหมือน เออปฏิเสธความรักความสัมพันธ์กับคุณอะนะคะ โอ้โหนะ ไม่ออก คิดไม่ออก บอกไม่ถูกนะ เครียดมาก คิดมากนะคะ แล้วก็คุณประสบความสำเร็จแล้วอะ คุณมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานแล้ว คุณไปโฟกัสเรื่องการเงินอย่างเดียวไงนะคะ จะให้เขาทำไง ให้เขาเป็นเพื่อนคุณนะคะ ให้เขาแบบเออมาตีสนิทกับคุณแบบเป็นเพื่อน มาขอความช่วยเหลือคุณนะ มาเหมือนกับมาขอคำปรึกษาจากคุณอะไรเงี้ยเหรอ นะ เขาคงแบบไม่กล้านะคะ ไม่กล้าที่แบบทักข้อความมาหาคุณ แต่ยังไงเขาก็แบบไม่นิ่งนอนใจหรอก ยังไงก็จะวางแผนอยู่นั่นแหละ จะหาจนเจอนั่นแหละนะ จะหาแผนการที่แบบมันจะทำให้คุณใจอ่อนหรือว่าคุยกับเขาได้อะ ประมาณที่แบบจะหาเรื่องที่จะมาปรึกษาการเงิน ปรึกษาเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยก็ได้ เข้ามารูปแบบเดิมประมาณนี้เลย ยังไงก็จะคุยกับคุณให้ได้นะคะ คนคนนี้จอมวางแผนนะ จะมาในรูปแบบเอ่อในการที่จะใช้นะจุดอ่อนของคุณ ความเมตตา ความใจอ่อนของคุณมาคุยกับคุณนี่แหละนะคะ จอมวางแผนนะคะ ในเรื่องของความรักนะ คนคนนี้น่าจะแอบรัก แอบชอบคุณนั่นแหละ จะมาเปย์คุณป่ะนะ จะมาช่วยในเรื่องของการที่แบบเอ่อร่วมทำบุญด้วยอะไรเงี้ย เผื่อบุญกุศลจะทำให้คุณกับเขาได้คุยกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ มาดูข้อความซิที่เขาอยากจะบอกกับคุณ มีคำแก้ตัวอะไรหรือเปล่านะคะ กับจอมวางแผนคนนี้ หายไปเนี่ยคิดว่าเราจะไม่ ไม่มีใครนะสินะคะ เออ หายไปคิดว่าเราไม่มีแฟนหรือว่าไม่มีใครสนใจเรานะสิ เขาบอกว่า เนี่ย การที่เขาหายไปจากคุณเนี่ย เขาก็ไปโฟกัสที่งานที่เงินเหมือนกันนะคะ คือตอนนั้นเขาไม่ได้คิดเรื่องความรักไง เขาบอกคุณ เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องความรัก แล้วคุณเข้าไปเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่แบบเขาเครียดพอดีเลย ก็เลยไปโฟกัสที่งานก่อนนะ แล้วก็เหมือนไม่มีเวลาเลยนะคะ ถามว่ามีคนคุยบ้างไหม ก็มีบ้าง มีคนมาอ้อย มาอ่อย มา มาออด มาอ้อน มาออเซาะบ้าง แล้วก็ยังมีปัญหากับคนรักเก่า ความสัมพันธ์ที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ย คือก็ยังเคลียร์กันไม่จบไง ก็จะไปจริงจังกับคนอื่นได้ไงอ่ะนะ ก็จะมีคนเก่าอยู่ แล้วก็มีคุณเนี่ยแหละอยู่ในใจเขา แล้วอีกอย่างนึงจะคุยกับคุณแบบจริงจังมันก็ไม่ได้ จะต้องไปเคลียร์ตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อน เขาบอกงี้ ก็เลยเหมือนกับว่า เออ คุยกับคุณก็ไม่ได้อีก พัฒนาความรักความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ กับคนเก่าก็เคลียร์ไม่ได้อีก ก็เลยไปโฟกัสที่งานซะเลย เขาบอกเนี่ยแหละคือข้อแก้ตัวของเขา ถามว่าเขามีคนอื่นเข้ามาคุยไหม มี มีมาเรื่อยๆ นะ สลับหน้ากันมาเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องครอบครัวนะคะ ประมาณนี้นะ ก็แก้ตัวกันไปนะ ก็เนี่ยแหละนะ จอมวางแผนที่แบบเออเขาก็มีข้อแก้ตัวไว้ ถ้าหากคุณถามว่าเขาหายไปไหน เขาไปทำอะไรนะ นั่นแหละ อย่างที่เขาบอกนั่นแหละนะคะ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะ ตามหน้าไพ่เลยนะ จะเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่คุณนะคะ หน้าไพ่บอกเนาะ มาดูอนาคตความรักความสัมพันธ์หน่อยสิ ว่าแล้วหัวข้อนี้จะจะต้องเป็นหัวข้อที่แบบเกี่ยวกับความรักแน่เลยนะคะ It is safe for you to love ความรักของคุณมันจะหวานชื่นรื่นรมแน่ๆแหละ มันจะสดใสแน่ๆแหละ กลับมาครั้งเนี้ย เพราะว่าอดีตอ่ะเขาเคยปฏิเสธคุณใช่ไหม Express your love นะคะ จะกลับมาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Getting to know each other ไปเคลียร์คนอื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เคลียร์ทุกความสัมพันธ์มาหมดแล้วจ้า Deception สวมหน้ากากที่ผ่านมาก็นะคะ ที่ไม่กล้าเข้ามาสานสัมพันธ์เนี่ยก็เพราะว่าเหมือนเออมีคนข้างหลังแอบซ่อนอยู่ไงเออมีตัวจริงอยู่ตอนนี้ก็เคลียร์ละนะเคลียร์เรียบร้อยแล้วปัญหาครอบครัวเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่มั่นใจเลยว่าจะมีแฟนได้อีกหรือเปล่าจะแต่งงานได้อีกไหมจะมีคนรักมีคนมาชอบเขาอีกไหมก็เพราะประวัติเขาไม่ดีเนี่ยแหละนะเขาเจ้าชู้เนี่ยแหละเขาก็เลยไม่คิดว่าจะมีคุณนะคะมาชอบเขาจริงๆมาสนใจเขาจริงๆนะคะเออ codependency มีระยะทางมีความห่างไกล First นะเชื่อใจเขาเถอะตอนนี้ไม่เหลือใครแล้วไม่มีใครเอาเขาแล้วนะคะเพราะว่าคือเจ้าชู้หรือว่าคุยไปหลายคนหมดแล้วอ่ะจนใครๆเขาก็รู้ว่าเขาไม่สนใจใครสุดท้ายแล้วก็จะเหลือคุณเพียงคนเดียวเนี่ยแหละที่จะกลับมา trust นะคะเชื่อใจเขาเถอะนะแล้วก็ขอให้เหมือนกับว่าเชื่อมั่นในความรักที่เขามีต่อคุณนะคะเออไอ้ที่ไอ้ที่ผ่านมาคนเก่าหรือว่าคนเรี่ยร่ายปลายทางคนที่เขาไปคบไปคุยไปสานสัมพันธ์เนี่ยเขาตัดออกหมดแล้วนะคะตอนนี้ก็คงจะเหลือเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะก็มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดใจให้เขาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะก็เนี่ยแหละจอมวางแผนเนี่ยนะคะคือปฏิเสธคุณไงสุดท้ายแล้วก็ไปไม่รอดใช่ไหมก็เราเป็นคู่กันนี่นานะฟังเพื่อเป็นการทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ